เดินทางมาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ นั่นคือตำแหน่ง Center Center ที่เล่นดี Center ที่ฟอร์มเยี่ยมจะมีใครบ้างไปรับฟังพร้อมกันนะครับ
ใต้แป้น Story
เริ่มกันที่ประเภทแรกนะครับ Center ตัวจริงที่เล่นได้ดีนะครับ คนแรกเนี่ยนั่นคือนิกแครกตัน นิกแครกตันพอเล่นที่บรุกลินเน็ตมีฟอร์มการเล่นที่ดีมี สิบเอ็ดจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดเก้า rebound สองจุดหนึ่ง บล็อก ถ้าใครมองหา Center ที่จะพาทีมได้แชมป์ Center ป้องกันดีเล่นเกมใต้แป้นได้ดี นิกแครกตันคือคำตอบนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคืออาเซ่ฮาร์เทนสไตน์นิวยอร์กนิกเนี่ยมีปัญหามิเชลโรบินสันบาดเจ็บฮาร์เทนสไตน์สามารถสอดใส่สอดแทรกลงได้ทันที เขามี เจ็ดจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย แปดจุดสาม rebound หนึ่งจุดหนึ่ง บล็อก เขาเป็นตัวเสริมเกมวงในนิวยอร์กนิกให้แข็งแกร่งขึ้นใต้แป้นเกะกะได้ดี สอง คะแนนทำได้ชัวร์มาก ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือคลินคาเปล่า คาเปล่าเนี่ยยังเป็น Center ที่อยู่ในมาตรฐานที่สูง การเล่นเกมรับดักบล็อก เจ้าตัวทำได้เก่งมาก การ rebound บอล การรอจังหวะ และรอที่ dunker spot และจบสกอร์ เขาทำได้ดีมาก เขามี สิบเอ็ดจุดห้า คะแนน สิบจุดหก rebound หนึ่งจุดห้า บล็อกนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือนิโคลาวูเซวิช นิโคลาวูเซวิชเนี่ยเป็นคนที่ชิคาโกบูขาดไม่ได้เลยจริงๆ เป็นเสาหลักในเกมวงใน การทำสกอร์หลากหลายและชัวร์มากๆ เขามี สิบแปด คะแนนโดยเฉลี่ย สิบจุดห้า rebound เป็นคนสำคัญของชิคาโกบู คนต่อมาเนี่ยนั่นคือ แนสลีด แนสลีดพาทิมเบอร์วูฟฟอร์มแจ่มในเพย์ออฟ เขาเป็นเหมือน Center อะไร เป็นตัวสำรองที่คอยลงมาเปลี่ยนเกม วงในป้องกันก็ดี มีลูกชัวร์และยังดีดออกมายิง สาม คะแนนได้แม่นมากๆ แนสลีดมี สิบสามจุดห้า คะแนน ห้าจุดสอง rebound สาม แต้ม ยิงอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อย่าแปลกใจที่เจ้าตัวจะเป็นผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือยูซุฟเนอร์คิด ยูซุฟเนอร์คิดเนี่ยมี สิบจุดเก้า คะแนน สิบเอ็ด rebound เป็น Center ที่ค้ำวงในได้ดี ตอนผมไปอเมริกาเนี่ยยูซุฟเนอร์คิดน่ากลัวมากๆ การ rebound ทรงพลังสุดๆ เขาเป็นเสาหลักในเกมใต้แป้นของฟีนิกซ์ซัน คนต่อมาเนี่ยนั่นคือดีอันเดเอตัน เอตันแม้ว่าจะย้ายทีม ชื่อนี้ถูกลืมเลือน แต่ในมาตรฐานการเล่น Center การเล่นเกมวงใน เขายังมี สิบหกจุดเจ็ด คะแนน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง rebound มาตรฐาน Center เจ้าตัวยังทำได้ดีนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยน่าสนใจมากๆนั่นคือเวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ เวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์สูงหกฟุตสิบ เป็น Center ที่ออร์แลนโดเมจิก เป็นคนที่ค้ำวงใน และก็มี skill การเล่นออกมายิงนอกได้ สร้างจังหวะเกมการเล่นด้วยตัวเองได้ คาร์เตอร์เนี่ยมี สิบเอ็ด คะแนน หกจุดเก้า rebound เป็น center ที่มาตรฐานที่ดีนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือวอลเกอร์เครสเลอร์ วอลเกอร์เครสเลอร์เป็นจอมป้องกันที่ยูทาห์แจ๊สเขามี แปดจุดหนึ่ง คะแนน เจ็ดจุดห้า rebound แล้ว สองจุดสี่ บล็อก การเล่นเกมใต้แป้น การดักบล็อก ดักโบก เครสเลอร์อยู่ในมาตรฐานแนวหน้าของลีกนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยแม้ว่าแก่แต่ยังเก๋านั่นคือบุ๊กโลเปส บุ๊กโลเปสมี สิบสองจุดห้า คะแนน ห้าจุดสอง rebound สองจุดสี่ บล็อก การเล่นเกมใต้แป้น การยืนเกะกะใต้ห่วง เขายังเป็นแนวหน้าของลีก การเล่นเกมรุกดีดออกมายิง สาม แต้ม เป็นลายเซ็นของบุ๊กโลเปสที่มีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือโจนาสวาลาซินาส โจนาสวาลาซินาสเนี่ยยังเล่นในฟอร์ม center ที่มาตรฐานสูงนะ เขามี สิบสองจุดสอง คะแนน แปดจุดแปด rebound ยังเป็นแกนหลักให้ทีมมาตลอด และอยู่ในมาตรฐานของตัวเองนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยน่าสนใจมากๆ ผู้เล่นฟอร์มดีที่คนไม่ค่อยพูดถึง นั่นคือจาเรนดูเลน จาเรนดูเลนเป็น center ตัวแกร่งในเกมใต้แป้น เกม rebound เกมจบสกอร์ใต้ห่วง ทำได้ดีมาก เขามี สิบสามจุดแปด คะแนน สิบเอ็ดจุดหก rebound และก็การเกะกะใต้แป้น การดักบล็อก เด็กคนนี้มีพลังและแข็งแกร่งในตำแหน่ง center ในระดับต่อมานะครับ นั่นคือ center ที่เล่นดีอยู่แถวๆแบบเกือบออสตาและออสตานิดหน่อย คนแรกเนี่ยนั่นคืออัลพาเลนเซนกุล อัลพาเลนเซนกุลพลาดการเป็นออสตาไปแบบน่าเสียดาย และก็เจ้าตัวเนี่ยถ้าไม่บาดเจ็บก่อนล็อกเก็ตมีลุ้นมากๆ เขาเป็น center ที่มี ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน เก้าจุดสาม rebound ห้า แอสซิสต์ เป็น center ที่ run เกมด้วยการจ่ายบอลได้น่าสนใจนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ เจ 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 มี ยี่สิบสองจุดห้า คะแนน ห้าจุดห้า rebound หนึ่งจุดหก บล็อก เป็น center ที่เล่นเกมใต้แป้นได้ดีมาก การบล็อก การ rebound บอล และก็มีอาวุธในการยิง สาม คะแนน เป็นหนึ่งใน center ที่น่าสนใจนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ center ระดับออสตาและ นั่นคือจาเรตอาเรน จาเรตอาเรน โดดเด่นในการเล่นเกมรับ การป้องกันที่ห่วง การ rebound บอล การบล็อก เขาทำได้ดีมาก เขามี สิบหกจุดห้า คะแนน สิบจุดห้า rebound หนึ่งจุดหนึ่ง บล็อก ยังเป็น center แบบคลาสสิก center คนต่อมาที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือไมล์เทอร์เนอร์ ไมล์เทอร์เนอร์มีผลงานที่ดีกับอินเดียนาเพเซอร์เป็นมือสาม เป็น center ที่ป้องกันได้ดี แล้วก็ดีดออกมาทำสกอร์ที่เก่ง เขามี สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน หกจุดเก้า rebound หนึ่งจุดเก้า บล็อก ถ้าในอเมริกาเนี่ยผมว่าไมล์เทอร์เนอร์เป็นผู้เล่นตัว top top คนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือปอซิงกิส ปอซิงกิสเนี่ยพาบอสตันเซลติกเป็นแชมป์ แม้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนในเพย์ออฟ แต่รอบชิงเวลาเขาลงเล่นเมื่อไหร่ เกิด Impact เสมอ การเล่นเกมรุกการ stop ยิง สอง คะแนน ยังเป็นอะไรที่ร้ายกาจมาก การหนีออกไปยิง สาม แต้ม เป็นจุดเปลี่ยนของเกม ปอซิงกิสมี ยี่สิบจุดหนึ่ง คะแนน เจ็ดจุดสอง rebound หนึ่งจุดเก้า บล็อก และก็การบล็อกการเกะกะใต้แป้น ปอซิงกิสทำได้ดีเหนือคาด เหมาะสมแล้วที่เขาจะเป็นแชมป์ นี่คือหนึ่งใน center ที่มีฟอร์มดีในปีนี้นะครับ ผู้เล่นระดับต่อมาเนี่ยเป็นผู้เล่น center ระดับที่อยู่ในออลสตาร์แน่นอนละ คนแรกเนี่ยนั่นคือวิกเตอร์ Wembanyama ในปีนี้ Wembanyama เก่งแบบก้าวกระโดด พัฒนาขึ้นทุกครั้งที่เจอ เขาเป็น center ที่มีเกมใต้แป้นที่เล่นอย่างกับปีศาจ การดักบล็อก ดักทิป ดัก rebound ทำได้ดีมาก และก็ skill ส่วนตัวดีดออกไปเล่นวงนอกได้ ทำแต้มได้หลายรูปแบบ Wembanyama มี ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ คะแนน สิบจุดหก rebound สามจุดเก้า assist เป็น center ที่มี Impact มากๆนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ bamadebayo ในระดับออลสตาร์แบมติดแน่นอน เขาเป็น center ตัวท็อปของทีมชาติสหรัฐอเมริกา เขามี สิบเก้าจุดสาม คะแนน สิบจุดสี่ rebound สามจุดเก้า assist เขาสามารถป้องกันได้ทุกตำแหน่ง นี่คือความร้ายกาจของ bamadebayo ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ domantassabonis domantassabonis ทำสถิติอย่างน่าเหลือเชื่อ เขามี สิบเก้าจุดสี่ คะแนน สิบสามจุดเจ็ด rebound แปดจุดสอง assist สถิติของเขาแทบจะเป็น triple double ในฤดูกาลนี้เขาทำ double double อย่างสม่ำเสมอ การ rebound บอล การเล่นเกมใต้แป้น ชัวร์มาก และก็การ run เกมจังหวะของเกม sense ไอ คิว ของเขาดีกว่า center ทั่วไปนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ chetholmgren chetholmgren เนี่ยหรือว่าน้องเชษของเรา มี สิบหกจุดห้า คะแนน เจ็ดจุดเก้า rebound สองจุดสาม บล็อก ในฐานะ rookie ปีแรกเนี่ยเล่นได้แบบนี้ไฉไลมากๆ การเล่นเกมรุกของ chetholmgren มันลื่นไหลและก็หลากหลาย เขาเป็นตัวสำคัญที่พา โอ เค ซี บินไกลในฤดูกาลนี้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือรูดี้โกแบร์ รูดี้โกแบร์อาจจะขัดใจใครหลายคน แต่ถ้ามองตามเนื้อผ้า เขามี สิบสี่ คะแนน สิบสองจุดเก้า rebound สองจุดหนึ่ง บล็อก เขาเป็นกำลังสำคัญของทิมเบอร์วูฟในฤดูกาลปกติ พาทิมเบอร์วูฟมีมาตรฐานที่ดีในปีที่ผ่านมา ในฐานะ center การป้องกันที่ห่วง การเกะกะใต้แป้น รูดี้โกแบร์ยังเป็นตัวท็อปของ เอ็น บี เอ นะครับ center ในระดับต่อมานะครับ นั่นคือ center ระดับซูเปอร์สตาร์ คนแรกเนี่ยนั่นคือ joelembiid เอมบีดเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผลงานเจ้าตัวเนี่ยมาตรฐานสูงมาก เขาทำ สามสิบสี่จุดเจ็ด คะแนน บ้าไปแล้วเป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ชัดๆ การเล่นเกมรุกของเขาเนี่ยครบเครื่องมาก การเล่นเกมใต้แป้นระยะกลางระยะไกล เขาทำได้ดีทั้งหมด เขามี สิบเอ็ด rebound แล้ว ห้าจุดหก assist เสียดายอย่างเดียวในปีนี้เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ ไม่งั้นซิกเซอร์ไปไกลกว่านี้ และก็การเล่นเกมรับเนี่ยเขามี หนึ่งจุดเจ็ด บล็อก หนึ่งจุดสอง steal เป็นหัวใจสำคัญของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ อย่าแปลกใจที่เขาจะเป็น center แนวหน้าของลีกนะครับ Center คนต่อมาเนี่ยที่เล่นได้ดีในในปีใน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 ปีนี้นะครับ นั่นคือ เอ ดี Anthonydavis หรือท่านผอของเรา เดวิดมี ยี่สิบสี่จุดเจ็ด คะแนน สิบสองจุดหก rebound สองจุดสาม บล็อก เราจะเห็นแล้วว่าถ้าเดวิดไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน เขาคือแนวหน้าของลีก การเล่นเกมรุกดุดันมากๆ post play หาคนหยุดเขายาก การมี skill การเล่นเกมรุกของเขาเนี่ยระยะกลางระยะไกลทำได้ดีทั้งหมด แล้วก็เกมรับดักจังหวะบล็อกอ่านจังหวะทิป เอ ดี เนี่ยถือว่าเป็น center ที่ครบเครื่องมากๆ ในปีนี้พอไม่เจ็บเลยเป็นฤดูกาลที่ดีมากๆของเจ้าตัวนะครับ ส่วนสุดยอด center Untouchable อยู่ในระดับโคตร เอ็ม วี พี โคตรสุดยอด นั่นคือ nikolajokic โยคิชเป็น center ที่ครบทุกมิติ การเล่นของเขาจุดเด่นเนี่ยคือการจ่ายบอล แต่อย่างอื่นทำได้ดีมาก post play หาคนหยุดเขายากมาก สามแต้มยิงอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูง เขามี field goal ระดับ สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สถิติโดยรวมเนี่ยมี ยี่สิบหกจุดสี่ คะแนน สิบสองจุดสี่ rebound เก้า assist สถิติโคตรปีศาจ ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่า center ที่ดีที่สุดในพศนี้ไม่มีใครเทียบ nikolajokic นะครับ เอาละครบแล้วทั้ง ห้า ตำแหน่ง ครบแล้วทุกคน ชอบไม่ชอบ ชอบใครมากที่สุดในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์บอกกันครับ